สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลุยกับตัวนี้มังกรนะ นี่ ก็เป็นบอส RT เหมือนกัน Roving Treat เลเวลน่าจะประมาณ100 105 103 105มาเนี่ย ก็ไปดูความยากก่อน ความยากเป็นระดับ 6 คน Fellowship เราลองโซโล่ดู โหดจัด นะ อยู่นี้เปิดเลยดีไหม เปิดมันดิ ป้าบ ตามด้วยท่านี้ กด คือ ปั๊มนิดนึง เราเปลี่ยนไม่ค่อยทัน เอาสแตนนี้เลยแล้วกัน ส่วนท่าวิงนี่ไม่ค่อยแรง เรา ยอมโดนก็ได้ท่านี้ไม่แรงเท่าไหร่ ต้องระวังท่าไฟไว้ ท่านี้ อันนี้อย่าให้โดน ท่านี้ตายเลยนะ ไอ้ไฟบาร์นี่คือทีเดียวไปเลย อันนี้ยิ่งหนักครับ ห้ามสะกิดเลยนะ นี่ก็หลบได้มั้ง ไม่โดนหรอก ช้าไปต่อย นี่แรงเหรอวะ ไม่รู้อ๋อ นี่วินสตอมไม่แรง ทีก็รับได้อยู่ ไม่โดนต่อย วิ่งเหลอ อยู่หลังโดนเหรอวะ ก็ไม่โดนวะ โอ้ท่านี้ตายเลยนะ ท่านี้นี่คือช็อตเดียวหายเลย ถ้าไม่ตาย ตีไปเรื่อยช่างมัน ไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน สกัดโอ้ อย่าเอาไฟมาหาเรา เกลียดไฟ ไม่โดนลง ไม่เท่าไหร่นะ ขำๆ บินสตอมเหรอวะอยู่หลังมาดิ ไม่เห็นโดนเลย โอ้อันนี้สกัดซะหน่อย อยู่หลังมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดเลือดดูด SP โอ้ท่านี้ปิดฉาก อย่าพึ่ง ทีก็หายไปตลอดนะ SP ลดไวมาก ลมหายใจแห่งไฟ อยู่หลังมันนี่แหละ วิทางนี้โดนแล้วว่ะ <laughs> หลบไม่ได้ โอ้ยมันกระโดดตัวยิงโอ้โดนไฟครับ แก้ทันที ทีจะหมดหลอดแล้ว ท่านี้ยอมโดน ให้โดนดีกว่า ยิงตัวปลอม ถ้าไฟสตอมเมื่อกี้มันหลบไม่ได้มันต้องแบบสกัดเอานะ เพราะว่าเราหลบมันก็จะหมุนตามมา ส่วนท่านี้หลบได้ ก็หลบได้ พวกวินนี่หลบได้ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ไม่สุข อยู่ในสกัดไว้ครับ อย่าครับอย่า ให้มันออกมาได้ นี่ สู้ประมาณ5 นาทีครึ่งนะตอนนี้ ว่า ใช้ได้ครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะ โอเคนี่ก็เป็นบอสของ แมป Central Gondor ครับก็ค่อนข้างยากอยู่ว่าถ้าเราสู้คนเดียวมันก็ทำ damage ได้ช้าลงนะ ก็ จะนานนิดนึง ต้องมาประมาณ3คนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมัน โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป